สวัสดีค่ะ ตอนนี้ฮักเฮิงนางอ่อนมาอยู่ที่ ตลาดมูเซอร์ ตลาดมูเซอร์น้ำพุร้อน ตำบล แม่เจดีย์ใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายนะคะ บรรยากาศของ ตลาดแห่งนี้ มี พี่น้องประชาชนและก็ ท่านผู้ชมนะคะ หลายท่านเลยทีเดียว มาซื้อมาอุดหนุนตลาดแห่งนี้ค่ะ
ไม่มีเงินซื้อตังกีขนาด
ฮักเฮิงนางอ่อนจะพาท่านไปชมบรรยากาศ ตลาดมูเซอร์น้ำพุร้อน ตำบลแม่เจดีย์ใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไร มีสินค้าของพี่น้องชาวมูเซอร์ เยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ด ลูกพลับ
3 โล 100ค่ะ
พริกแห้ง มีเยอะเลย
ค่ะ
ลูกพลับ
10 กิโล
ถุงเท่าไหร่คะ
10 กิโลค่ะถุงละ200
อ๋อถุงละ200
ค่ะ
200 บาทมี10 กิโล
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวกลับมา
ชิมไหม
อ๋อไม่ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ กิโลเท่าไหร่นะคะ ว่ากิโลเท่าไหร่คะ
โลละ20 บาท
อ๋อค่ะ โลละ20 บาท หวานไหมคะ หวานกรอบ หวานกรอบ 20 บาทใช่ไหมคะ เอาให้1 โลค่ะ หวานหวาน
ถ้าแบกขายด้วยนี่ไม่ได้ค่ะ
อ๋อต้องเอา
3 กิโลร้อยถ้ายอดถึงกิโลละ20
อ๋อ ค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวกลับมาซื้อใหม่ จะพาท่านผู้ชม ชมบรรยากาศของตลาดแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะกลับมาซื้อ ผลผลิตของพี่น้องชาวมูเซอร์ ซึ่งตลาดแห่งนี้เรียกว่าตลาดมูเซอร์น้ำพุร้อน ขิงอ่อนนะคะ อะโวคาโด อะโวคาโด โลละ50 บาท
พูดใหญ่ๆจัมโบ้ค่ะจัมโบ้
ลูกเล็กลูกใหญ่ มีหมดเลย เป็นสินค้าของพี่น้องชนเผ่านะคะ ซึ่งจะเป็นชนเผ่าของพี่น้อง มูเซอร์หรือว่าพี่น้องลาหูนั่นเอง พี่น้องลาหู
ให้อันนี้จ้าเข้ามาพากันได้เลยจ้า
แบบนี้จะทานได้แล้วนะคะ 3 ถุง 100 บาท จะพาท่านผู้ชม เดินไปชม จนกระทั่งสุดซอยสุดหน้าร้านของตลาดแห่งนี้ค่ะ ว่าตลาดแห่งนี้มีอะไรบ้าง นอกเหนือจากอะโวคาโดแล้ว มะม่วงก็ยังมีอยู่นะคะ สดสด เท่าที่เห็นนี้พริกแห้งจะเยอะมาก อะโวคาโด
ได้เลยค่ะได้
บรรยากาศ ตลาดมูเซอน้ำพุร้อนจะอยู่ติดกับถนนนะคะ ก็จะมี ท่านผู้ชม หลายท่านเลยทีเดียวที่ มีโอกาสได้แวะเวียนมาซื้อผลผลิตของพี่น้อง ลาหูหรือว่าพี่น้องมูเซอร์
ครับกินได้มีค่ะ
ค่ะ
พริกแห้งก็มีพี่
ลูกพลับทั้งนั้นทานได้
ค่ะทานได้
ขายยังไงคะ ขายยังไงคะ
อันนี้ถุงละ80 บาทค่ะนี่คัดใหม่ค่ะไม่มีเสียค่ะ อันนี้ถุงละ60 บาทค่ะ
มีกี่กิโลคะ
ค่ะอันนี้มีประมาณสัก2 กิโลค่ะ
อ๋อ
คัดใหม่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาอุดหนุนนะคะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
สับปะรดก็มี
พริกแห้งเยอะมากลูกพลับก็เยอะมาก อะโวคาโดก็มีมากมาย มีหลายพันธุ์ค่ะ อะโวคาโดบรรยากาศรวมๆของที่นี่จะเป็นแบบนี้นะคะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นค่ะ แตงก็มีนะคะแตงกวาดอย
พริกแห้งไม่เอาเหรอ โลละ100
แม่ซื้อกี่กิโลอ่ะ
แตงกวาดอย
แล้วด้วย เผ็ดร้อน
หน่อไม้ มีทั้งต้มและก็ดิบ หน่อไร่ต้ม
ก่อนนะไปกิน
อันนี้ต้มเรียบร้อยเหรอคะ
ต้มแล้วเจ้าต้มแล้ว3 ถุง 50
3 ถุง 50
เจ้า7 ถุง 100
ต้มกับน้ำพุร้อนนั่นเหรอคะ
จ้า
โอ้โหหน่อไม้ หางโตๆเลย หางโตจริงๆค่ะ
คะแนนตัวแต่เอาไหม
ขอหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้3 ถุง 100ขอ3 ถุง3 ถุง 50 บาท
3 ถุง 50
3 ถุง 50ตอนนี้ขอหน่อไม้ไว้ก่อนเดี๋ยวลูกพลับเราจะซื้อตามมาค่ะ มีเห็ด หลายอย่าง
เฮ็ดบ่เจ้า
ขายยังไงคะ
จานละ20 บาทค่ะ
เป็นเห็ดอะไรคะ
เห็ดแดงค่ะ
เฮ็ดลมไม่จานแต่ไหนเจ้า
อ๋อเห็ดแดง
เห็ดลม4 จาน 100เจ้า อันอย่างเจ้า
อ้าวดูขอดูองุ่นก่อนนะคะ แม่ค้าน้อย
เราจะเยี่ยมหนูในหน้าจ้า
แม่ค้าน้อย
แต่ข้าวโพดอย่างเดียวนะ
แล้วค่อยไปทำมาด้วยนะไม่เอาตังค์แล้ว แม่ไปให้แม่ชีใช่ไหมคะ
นี่คือผลไม้ดั้งเดิมนะคะ
ให้เอาแต่ฝากทำเงิน
อ่า
สุขภาพ
ทางเหนือเขาเรียกว่า มะคอแลน แต่ทางภาคกลาง ไม่ทราบจริงๆเขาเรียกว่าอะไร รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ
ค่ะ แค่นี้ซื้อ วันนี้ไม่นั่นหรอก ทำเฮ็ดนะก่อนบอกค่ะ
เออเนาะเฮียนก็ได้ไปนั่นเนาะไป
อันนี้40 บาท3 กิโล50 บาทพันพื้นเมืองจะเป็น นี่มีตะกร้าเนี่ยพันมะขามเนี่ยในโล40 บาท อันนั้นก็
ลูกฟัก
20 บาท นี่อันนี้พันนี่เก๋ก็น่าจะเป็นเนี่ย
ฟักเหลืองค่ะ ใครที่ชื่นชอบก็สามารถแวะเวียน
เจ้า
แวะมาซื้อได้นะคะ
เจ้าเอาผล
แต่อะโวคาโดก็เยอะจริงๆกับพริกแห้งค่ะ
อ๋อค่ะ
นี่คือเมล็ดพันธุ์ต่างๆค่ะ ตรงหน้านี้เป็นเมล็ดพันธุ์ต่างๆ มีหลายพันธุ์นะคะ
เจ้า เจ้านี่จะไป
ตลาดแห่งนี้ขายดี มี หลายท่านนะคะแวะเวียนมาซื้ออยู่ตลอดเวลา
ไปไหนคะพี่ในตะกร้านี่10ร้อยเดียวค่ะ
4 ถุงร้อยเดียว3 กิโล100ถั่วเหลืองก็มี
3 โลร้อยเดียวค่ะพี่
3 กิโล100แก้วมังกร กิโลละ40 บาท
3 โล
รวน
ค่ะ
หน่อไม้ดิบค่ะ ดูสิคะ หัวใหญ่มากค่ะ หน่อไม้ โอ้โห น่าทาน น่าเอาไปต้ม
เป็นใหญ่งามที่ขนาด
หัวใหญ่ดี น่าทาน น่าทานจริงๆ เอาไปต้ม เอาไปผัด หน่อใหญ่มากๆ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ดิบ ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะกลับไปซื้อลูกพลับ สนับสนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ของพี่น้องชาวมูเซอร์ หรือว่าพี่น้องลาหู นะคะ มูเซอร์เขาเรียกว่าลาหู ภาษา ราชการเขาเรียกว่าพี่น้องลาหูนั่นเอง แต่พี่น้อง มูเซอร์เป็นชื่อดั้งเดิมนะคะ เป็นชื่อดั้งเดิมของพี่น้องมูเซอร์ค่ะ น่าสนใจมากๆนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศของ ตลาดมูเซอร์ น้ำพุร้อน ตำบลแม่เจดีย์ใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายค่ะ บรรยากาศต่างๆนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม กันมาตลอด อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ฮักเฮิงนางอ่อนด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์และกดติดตามฮักเฮิงนางอ่อนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ